วันนี้แถวสาวอุดรอยู่เขาจัดงานหน้าร้อนนะคะ มา จะพาเดินมาดูนะคะ ว่าเพิ่นมีหยังแน่ค่ะ ตอนนี้หลาย ๆ ที่ก็เริ่มที่จะจัดงานหน้าร้อนแล้วนะคะเนาะ ไปค่ะ มีแพะมีแกะมาโซ่มากมายหลายหม่องเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นที่เล็กๆ อันนี้ก็สิขาย วาง รถขายไส้กรอกนั่นแหละค่ะ คือพอสมัยตะกี้สาวอุดรกับมาเอาแนวกินมาจัดอยู่หม่องนี้เด้อค่ะ เอามาลงแต่ว่าตอนนี้สาวอุดรบ่ได้ลงแล้วค่ะ เพราะว่าแต่อยู่ร้านก็เอาบ่ทันเนาะค่ะเนาะมา แอนจะพามาดูแกะนิดนึงนะคะ เพิ่นเอาแกะหน่อยมาโซ่ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ย มึงค่ะ อุ่นโอ้ยเพิ่นก็มักหลายเถอะเด้ ทางนี้ก็เอิ้นนะคะ บางมันไม่ลูกตัวน้อยๆนั่นดิพี่น้อง อันต้นน้อยๆนะ มันก็ได้น้อยมันก็แต่มันน่าฮักเด้อพวกเจ้าเบิ่ง คุณทางคุณก็เอิ้น พี่น้อง อีกสักนิดนึงเพิ่นก็สิมีวงดนตรีเนาะค่ะเนาะ วงดนตรีหน้าฮ้อนเดี๋ยวสิมาเบิ่งค่ะ งานหน้าร้อนนะคะ ขายของมากมายค่ะ มากมายหลายอัน โอ้ยบ่แม่นแอนสิอยากได้บักพริกบ่ค่ะ เป็นต้นพริกบ่นี่เจ้าของกล้าคือบ่เกิด เบิ่ง ต้นละ50โคนค่ะ แอนสิซื้อบักพริกอยู่ค่ะนี่ ขายของมากมายค่ะ ใส่กงใส่กรอกนะคะ นี่ค่ะ คือพ่อตั้งสมัยเจ้าของมาขายอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวแอนจะพามาดู เพลงเพิ่นจักหน่อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเดินสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ก็ไป หลายๆทางค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไส้กรอกปิ้งแบบ ปิ้งถ่านปิ้งธรรมชาตินะนะคะ มีของมากมายให้เบิ่งคือกันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย คันแม่นบ้านเฮาก็สิว่าตลาดคลองถมเนาะ งามค่ะพี่น้องค่ะ ของเด็กน้อยนะคะ ของเด็กน้อย ของนู่นของนี่ นั่นก็จะเป็นขายพวกของดอกของดองค่ะ นี่ค่ะ ว้าว งามหมู่เจ้า อันนี้ยังบ่ทันได้ คนบ่ทันได้หลาย คนบ่ทันได้เริ่มนะแม่พี่น้อง นี่ก็จะเป็นเสื้อผงเสื้อผ้า งาม เห็นแล้วจั่งซี้ก็อยากมีลูกน้อยอยู่เด้พี่น้องเนาะ เออ เบิ่ง บางครั้งแอนก็มักมาย่างจั่งซี้ ย่าง บ่ได้หยังเพิ่นก็ย่างเด้ เพราะว่ารู้สึกว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแบบว่าน่ารักน่ารักแหม เบิ่งของเด็กน้อยค่ะ อาจจะเป็นของเด็กน้อย อาจจะเป็นของผู้ใหญ่ ผ้ากันปอกกันเปื้อนเพิ่นเฮ็ดมาขายจั่งซี้แหมค่ะ เบิ่ง
Ja, den här tar inte 5 minuter att göra det, ser jag.
ค่ะ น่าฮัก อันนี้ส่วนหลายก็สิมีของมือสอง ของมือหนึ่ง ของนู่นของนี่นั่นนะคะ ฝั่งนั้นเพิ่นก็กำลังจะสิจัดคอนเสิร์ตค่ะ นะคะ คนยังไม่เยอะค่ะ เพิ่งสิเริ่มนะคะ แอนออกมาย่างสักแป๊บหนึ่งแล้วแอนก็สิไปทำงานค่ะ เบิ่ง มากมายหลายสไตล์เด้หมู่เจ้าเบิ่ง คือกันล่ะกับคลองถมบ้านเฮาเพิ่นสิเอิ้นเนาะ นี่ก็สิเป็นดอกมงดอกไม้ค่ะ เออ หลายอย่างหลายแนวอยู่เด้หมู่เจ้า มันก็สิหาย่างไปเรื่อยๆล่ะค่ะ เบิ่งนู่นเบิ่งนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มาขายมาอยาก ดนตรีกำลังจะสิเริ่มค่ะ
For once in my life, I have someone who needs me, someone I needed so long. For once, unafraid, I can go where life leads me, someone I know I'll be strong. For once, I can touch what my heart used to dream of long before I knew. Someone warm like you will make my dreams come true.
ไปค่ะ แอนสิกลับแล้วนะคะ เมื่อยย่างบ่ได้โดนดอกค่ะ พาลุงป้าน้าอามาดูนะคะ บ่รู้ว่าตอนนี้รถฉันจอดอยู่ตรงไหนเนาะค่ะเนาะไปค่ะ นี่มันติดบ้านสาวอุดรเลยเด้ นี่สถานีรถบัสค่ะ สถานีรถบัสแล้วก็ ตรงกันข้ามสถานีรถบัสมองหันไปนะคะก็เป็นบ้านสาวอุดรนะคะ แต่ว่ามื้อเช้านี่สาวอุดรเอารถออกมาจอดไว้นี่ค่ะ เพราะว่ามีการทำความสะอาดหมู่บ้านด้วยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็สิ ขับรถกลับค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้พามาเที่ยวตลาดคลองถมค่ะ ไปค่ะ ตลาดคลองถมประเทศสวีเดนค่ะ ประมาณนี้เลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> รถสาวดอนจอดอยู่นี่นะคะ คุณผู้แม่นลืมกุญแจรถอยู่เฮียนบุพี่น้องเอ้ยบาดที่นี่ข่อยเบิ่งรถข่อย จ้า เบิ่งรถข่อยเบิ่งรถข่อย